วันนี้มีคนส่งคลิปมาให้ผม
คลิปอะไรอะแม่
คลิปที่แม่มึงไปเล่นชู้กับไอ้ครูสอนเทนนิสไง
ครูไป
มึงจะอะไรอาวรณ์มันทำไมมึงจะห่วงทำไมอันดาหรือมึงปิดบังเรื่องนี้ให้แม่มึงฮะ
ปล่อยนะ
บอกกูมาดิ บอกกูมา
คุณสินอย่านะ
คุณสินผมขอร้องผมขอโทษผมขอโทษผมขอโทษคุณสิน
ได้ข่าวว่ามึงเล่นหน้าเน็ตเก่งไอ้
คุณสินหยุด ฉันจะเลิกยุ่งกับเขาแล้วหยุด
ที่พูดมานี่แน่ใจนะ ไหนรู้นะว่าติดต่อกันอยู่ ไม่งั้นไอ้ครูนี่ไม่มีโอกาสที่มาขอร้องแบบวันนี้แน่
ทายาทหมายเลขหนึ่งดูย้อนหลังเต็มๆที่เดียวทางแอป oneD ดูสดทางช่องวันสามสิบเอ็ดและแอป oneD.